ในข้อหนึ่งนะครับเรามาดู สมชัยเป็นผู้จัดการคนหนึ่งนะฮะที่วงเล็บคนหนึ่งไว้เพราะว่าในภาษาไทยไม่มีนะฮะก็บอกแค่นี้ก็รู้แล้วแต่ว่าในภาษาอังกฤษนี้จะต้องใส่ article a an the เข้าไปนะครับ สมชัยก็จะเป็นประธานนะครับเป็นก็เป็นอยู่คือก็เป็น linking verb นะครับผู้จัดการนะฮะก็จะเป็น manager นะครับอันนี้ก็ให้คำว่า manager มาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองมาเขียนดูนะฮะ สมชัยเป็นนะ is เพราะเป็นเอกพจน์นะครับบุรุษที่สามนะครับผู้จัดการก็ manager คนหนึ่งเนี่ยใส่ a and the เข้าไปด้วยนะครับอันนี้บางทีจะเผลอบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาดูนิดหนึ่งนะฮะในภาษาอังกฤษเองเขาจะเน้น a and the ต้องใส่เข้าไปให้เขานะครับแล้วก็ใส่ full stop เข้าไปนะฮะ พอใส่เสร็จแล้วนี่ก็ลองมาวิเคราะห์โครงสร้างดูนะครับ สมชัย is a manager นะฮะสมชัยก็ขีดเส้นใต้สองเส้นนะครับ อันนี้เป็นชื่อเฉพาะเป็นคำนามทำหน้าที่เป็น subject is มี verb ing ไหมไม่มีนะครับตามมาไม่มีก็วงวงกลมไว้แล้วก็ใส่เป็น linking verb นะครับ manager ก็จะเป็นคำนามซึ่งทำหน้าที่เป็น complement นะครับเพราะก็เป็น subject linking verb แล้วก็ complement นะฮะ